สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาทำ quest หลักที่ map Maple Witchfall และ map ดินแดนเกล็ดน้ำแข็ง หลังจากเสร็จ quest หลักเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำ quest รายวันกันครับ หลังจากนั้นก็จะมาดูกันว่าทั้ง quest หลักและก็ quest รายวันนั้นจะได้ของรางวัลเป็นอะไรบ้างครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ขอช่วยกันกดติดตามช่องให้นิดนึงครับ ช่องจะได้เติบโตยิ่งขึ้น และทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ เราไปเริ่มคลิปกันเลยครับณตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ map Maple Witchfall เรียบร้อยแล้วครับ และถ้าเกิดให้สังเกตดูก็จะเห็นว่าจุด warp ใน map นั้นยังเป็นจุดสีเทาอยู่นั่นแสดงว่ายังไม่ได้เริ่มทำ quest ครับ เราก็จะมาเริ่มทำ quest กันเลยครับสำหรับจุด warp ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ แล้วก็ยังไม่มี quest ขึ้นมาให้เราเห็นถูกต้องไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเช็ค quest กันครับจากในหน้าต่าง quest นั้นไม่มี quest ที่ระบุที่ map Maple Witchfall เลยครับ จะมีอยู่หนึ่ง quest ก็คือระบุไว้อยู่ที่ map Wasteland ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันตรงที่ตัวตั้งค่าครับ ตรงนี้ก็ไม่มีระบุไว้ที่เป็น quest หลักนะครับ ดังนั้นผมคิดว่า quest หลักน่าจะต้องเริ่มต้นที่ Wasteland ครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่ Wasteland แล้วก็เริ่มทำ quest นั้นกันครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ quest กันเลยครับมาคุยกับ NPC คนนี้ครับ ชื่อโรมันนี่ประมาณนี้ครับ วาร์ปมาที่หน้าต้นไม้โลกแล้วครับโอเค quest ให้ไปไล่ล่าเจ้าตัวบิจูเมื่อกี้นี้ครับโอเคครับ quest เปิดเรียบร้อยแล้วครับ ณ ตอนนี้ผมก็ค้างไปแล้วครับ โอเค ยังเดิน quest ได้ครับ เริ่มทำ quest กันเลยครับ เราก็กลับมาส่ง quest กับ NPC คนนี้ครับ ชื่อน่าจะอ่านว่ายูโรประมาณนี้ครับยูโรยูโรคุย quest ไปเรื่อยๆครับ ฉากนี้ถือว่าสวยทีเดียวครับ เราก็ทำ quest ไปดูไปเพลินๆได้ครับ โอเค ได้นาฬิกาทรายมา 2,000 แต้มครับ ตอนนี้ quest ก็จะให้เราเลือก เดี๋ยวลองเดินดูครับ ให้มาคุยที่น่าจะเป็นกับดักครับ โซ่ตรวน เราก็คุยไปครับ ให้ไปตรวจสอบประตูวาร์ปครับ ประตูวาร์ปก็คือ3อันนี้ครับ โอเคครับ เราก็วาร์ปเข้าไปครับ ที่ map ดินแดนเกล็ดน้ำแข็งครับ พอทำ quest เสร็จแล้วก็กลับมาที่เวสแลนด์ครับ แล้วก็คุย quest ไปครับ อันนี้เราก็ตอบคำถามครับ ตอบผิดไม่เป็นไรครับ ตอบใหม่ได้ แล้วก็ได้นาฬิกาทรายมาอีก 2,000 แต้มครับ quest ส่วนใหญ่มีแต่คุย NPC ซะเยอะเลยครับ คุยแล้วก็วับไปวับมาประมาณนี้ครับ โอเคครับ เคลียร์ quest เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ได้ของรางวัลมาหลายอย่างเลยครับ อาจจะมี lag มีค้างบ้างนิดหน่อยนะครับยังไงก็ตอนคุย quest ก็รอจังหวะนิดนึงครับ เราก็ได้รับไอเทมมาด้วยนะครับ1ชิ้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ไอเทมที่ได้เป็นกิ่งไม้ครับ อ๋อได้คล้ายๆกับที่ได้จาก quest ที่ map Wasteland เลยครับแต่อันนี้เพิ่ม Attack 15 เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนครับใช้อันนี้แทนเพราะว่าอันนี้เป็น M Attack 15 ครับก็เก็บเข้าสมุดกันไปครับ นี่โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อ quest รายวันกันครับ quest นี้น่าจะให้เราไปถ่ายรูปครับ เราก็ตอบคำถามก่อนครับ มาถึงจุดแล้วเราก็ถ่ายรูปครับ เสร็จแล้วก็กลับไปส่งครับ ยังไม่เสร็จครับ ให้ถ่ายรูปอีกหนึ่งรอบ โอเค เรียบร้อย หลังจากเราเคลียร์ quest รายวันเสร็จเรียบร้อย3 quest นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มี quest รายวัน quest ที่ 4 อยู่ใน map นี้ ไม่ต้องตกใจไปครับ เพราะว่าจะมี map ที่ดินแดนเกล็ดน้ำแข็งให้ทำ quest นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูเป็นตัวอย่าง1 quest ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ map ดินแดนเกล็ดน้ำแข็งแล้วครับ แล้วก็ดูนะครับ จะมี quest ให้ทำแล้วก็ไปทำ quest กันครับ quest นี้ให้เก็บใบไม้ครับ โอเคเคลียร์ quest เรียบร้อยแล้วครับได้ของรางวัลมาด้วย เราก็ warp หนีมอนสักนิดนึงครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับของรางวัลในกล่องก็จะเป็น คริสตัลสีม่วง ชื่อคริสตัลโกลาหลครับเวลากดใช้ก็จะมีของให้แลกตามนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นของขวัญแห่งฝันร้ายที่พายอนครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของเหมือนกับที่เราส่งสาเล้งไปประจนภัยหรือเปล่าครับหรือว่าข้างในนี้อาจจะเป็นไอเทมจากบอสใน map นั้นๆหรือเปล่าครับยังไงก็ลองเปิดใช้กันดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การเดิน quest หลักที่ map Maple Bit For แล้วก็การเดิน quest รายวันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ